ตะโกคอฟฟี่
โอ้พี่นิ้งอยากถ่ายรูปเนี่ยเห็น หลวงพ่อรวยใหญ่ๆไกลหนูหน่อย
ฮะ เราอยากถ่ายรูปเดินไปกับอาเดินไปกับอาเดี๋ยวพ่อให้ถ่ายรูป อันนี้คือทางเข้ามา จากซุ้มประตูนะครับ
พี่ต้อยถามว่าไปไหนกันไม่ชวนเก
<laughs> ลืมเลย
ไปไหนกัน
นึกว่ามาหยุดไง ไปทางนู้นรถวิ่งเข้าไปทางนู้นโอเค นี่คือซุ้มประตูนะครับสวยมากเลย เดี๋ยวเดินออกไปจากซุ้มประตูนี้ถึงวงเวียนก็จะเป็น ซุ้มประตูใหญ่แล้วก็ รูปปั้นองค์หลวงพ่อ รวยครับผม เหรอ เสาร์อาทิตย์วันเสาร์พี่ทำโอวันอาทิตย์พี่หยุดเมื่อวานก็หยุดวันนี้ก็หยุดไง นึกว่าเราทำโอไง อันนี้เป็นซุ้มหลวงซุ้มทางเข้าวัดตะโกนะครับอันนู้นเป็นองค์หลวงพ่อ
นี่เหรอถ่ายรูปของเนี่ยพี่นี้
รวยนู่นนะครับ อย่างสวยทำทางมาอย่างสวยที่จอดรถอะไรสวยมากเลย ที่จอดรถร้านค้าจัดดีมาก ทำทางอย่างสวยเนาะ เออ